ครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีผู้ติดตามนะสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับ ดักไก่ป่านะเป็นบ่วงดักไก่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทั้งสองเลยนะครับจะเป็นงานเดี่ยวแล้วก็งานผีเสื้อนะครับเป็นงานชุดใหม่ทั้งสองเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะครับผมนี่จะเป็นงานชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับรายละเอียดชุดนี้นะครับผมความยาวของหลักนะครับ เจ็ดนิ้วนะครับเป็นหลักเหล็กไม่ขึ้นสนิมนะครับงานห่วงตัวเอสทองเหลืองแบบสองชั้นนะครับผม นะงานผลักเป็นงานผลักแบบเกลียวนะครับ จะมีสองสีให้เลือกนะสีดำแล้วก็สีใบไม้แห้งนะครับพร้อมลังเก็บเลย ต่อด้วยสาย พี อี มีระบบล็อกพร้อมนะครับ สำหรับงานชุดนี้นะจะมีงานสิบห้าหลักด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นงานสิบห้าหลักก็ ราคาสี่ร้อยนะสำหรับงานสามสิบเอ็ดราคาหกร้อยห้าสิบนะครับ ราคาหกร้อยห้าสิบ ซื้อสองชุดถ้าเป็นงานสามสิบเอ็ดจะมีโปรโมชั่นนะครับผมซื้อสองชุดราคา หนึ่งพันสองร้อย นะซื้อชุดหนึ่งหกร้อยห้านะครับสองชุด หนึ่งพันสองร้อย เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับบ่วงขนาดมาตรฐานเลยนะครับผมบ่วงกว้างห้านิ้วนะครับหลักยาวเจ็ดนิ้วนะครับ งานสวยแน่นอนนะครับผมรับประกันเลยนะครับตัวนี้ถ้าถึงมือลูกค้าแล้วมีชำรุดนะครับผมนะบริการเคลมได้นะครับผมถ่ายรูปส่งมาที่ร้าน เคลมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปจะเป็นงานชุด บ่วงคู่หรือบ่วงผีเสื้อนะครับ สำหรับงานบ่วงคู่หรือบ่วงผีเสื้อนะครับก็ขนาดจะไม่เท่ากันนะขนาด N นะครับเราจะใช้ N เบอร์ใหญ่กว่านะถ้าเป็นงานผีเสื้อ นะครับเป็นงาน N เบอร์แปดสิบนะครับ ความยาวของหลักก็เท่ากันนะครับ ความยาวของหลักก็เท่ากันเจ็ดนิ้วนะครับเป็นงานหลักเหล็กเหมือนกันนะครับผม นะเป็นงานหลักเหล็กเหมือนกันนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับ นะ งานพันหลักแบบเกลียวนะครับ นะมีระบบล็อกต่อด้วยสาย พี อี เหมือนกันนะครับ สำหรับงานผีเสื้อนะครับ ก็ ใช้ล้อมหรือว่าใช้ดักทางก็ได้นะครับผม ได้ทั้งสองเลยนะครับ อ่าโอเคเนาะก็จะมีสองสีเหมือนกันนะครับสีดำแล้วก็สีใบไม้แห้ง นะครับสีดำแล้วก็สีใบไม้แห้งนะครับสองสีนะครับ ราคาชุดหนึ่งถ้าเป็นงานสิบห้าหลัก สิบห้าหลักสามสิบบ่วงราคาหกร้อยรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าเป็นงานยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วงราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ บริการเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ทางช่องเราด้วยนะครับผม นะสำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ